ทุกคน เจนบอกแล้วใช่ไหมว่าเจนจะป้ายยาตัวทุกคนจะอยากได้ เพราะว่าเขาดีจริงๆสำหรับใครนะคะ ที่รู้สึกว่าอยากได้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสแล้วอยากได้ผิวตัวกระจ่างใสอยากได้ทุกร่างกายของเราผิวขาวกระจ่างใสแบบปลอดภัย นอกจากปลอดภัยแล้วนะคะ ยังได้สุขภาพดีเข้ามาด้วย ดังนั้นเจนเลยจะบอกว่าวันนี้นะคะ เจนมาขออนุญาตแนะนำตัวนี้ให้ ใครนะคะที่รู้สึกว่าผิวคล้ำไม่ว่าจะเป็นคล้ำแดดผิวดำกรรมพันธุ์หรือดำแบบสะสมมาเป็นเวลานานๆอ่ะแบบนี้ดีกว่า รู้สึกว่าแค่โดนแดดนิดๆหน่อยๆก็ดำแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้ ต้องตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินผิวแพนพลัสตัวนี้เป็นสูตรคุณหมอโดยตรง เป็นสูตรคุณหมอคลินิกโดยตรง ตัวนี้เป็นพี่เภสัชกรท่านหนึ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมา ซึ่งตัวแรกรอบแรกว่าดีแล้ว อันนี้รอบสองนะคะ เป็นแพนพลัสคูณสองนะจ๊ะ คูณสองนะจ๊ะ ซึ่งเขาเร็วกว่าสูตรเดิม ดังนั้นตัวนี้นะคะ จะช่วยอะไรบ้าง ให้ทุกคนดูเลย จะมีสารสกัดหลาย ๆ ตัวมากๆ ถ้าไล่วันนี้เดี๋ยวจะไม่หมดเยอะมาก ซึ่งจะขึ้นให้ดูตรงนี้ และจะช่วยเรื่องอะไรบ้างดูนะ เจจะบอกว่าตัวนี้ไม่ต้องกังวลในราคา สามร้อยเก้าสิบ ทุกคนได้อะไรบ้างหนึ่งได้ผิวขาวกระจ่างใสได้ผมที่แบบขาดหลุดร่วงเนี่ย มันจะทำให้รูปผมเราขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมฉันกินได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วรูปผมจะขึ้นมาเต็มเลย ตัวนี้ได้ที่สำคัญนะคะหนึ่งกระปุกมีเก้าสิบแคปซูลกินได้สามเดือนแบบยาวๆ ถ้าใครอยาก boost แบบเร่งด่วนเลยนะคะ boost แบบเร่งด่วนอาทิตย์แรกกินสักก่อนนอนสองเม็ดแค่นั้นเลยทำแบบเนี้ยทุกวันแล้วหลังจากนั้นผัดมากินเป็นวันหนึ่งเป็นวันละหนึ่งเม็ดพูดผิดเป็นวันละหนึ่งเม็ดตัวนี้นะพิกัดเอาไว้ให้เราด้านล่าง ใครที่อยากผิวขาวก็ไปจิ้ม ใครที่อยากสุขภาพดีก็ไปจิ้ม ใครที่อยากมีผมแบบนี้เนี่ยรูปผมขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าตอนแรกนี่ผมฉันร่วงมาก ตอนนี้ผมฉันเริ่มขึ้นแล้วฉันดีใจมาก ใครที่อยากได้พิกัดด้านล่าง ไปสิ กด